เช้าวันใหม่ เริ่มต้นขึ้นในป่าที่แสนสงบเงียบ รังมดเล็กๆ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ กำลังคึกคักด้วยเสียงของเพื่อนมด3ตัว โมโม่ มดตัวเล็กขยันขันแข็ง ป็อปปี้ มดสาวร่าเริงช่างพูด และปุ๊กปิ๊ก มดอ้วนใจดี แต่วันนี้เป็นวันที่พิเศษสุดๆ ฮ่า เช้านี้อากาศดีจังเลย เอ๊ะ วันนี้เหมือนจะเป็นวันสำคัญนะ โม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  วันนี้วันเกิดปุ๊กปิ๊กไงล่ะ จริงด้วย เราต้องทำอะไรให้เขาประทับใจสุดๆ สองมดเพื่อนรัก หันไปมองรัง ปุ๊กปิ๊กกำลังนอนกรนครอกกี ขยับหนวดไปมา ไม่รู้ตัวเลยว่าเพื่อนกำลังวางแผนเซอร์ไพรส์อยู่ เรามาจัดงานเลี้ยงวันเกิดให้ปุ๊กปิ๊กกันเถอะ ดีเลย เขาชอบอะไรบ้างนะ อ๋อ เค้กน้ำผึ้ง แล้วก็ผลไม้หวานๆกับน้ำค้างเย็นๆ ทั้งสองเริ่มขีดเขียนแผนงานบนดิน แบ่งหน้าที่ชัดเจน เก็บของตกแต่ง หาอาหารอร่อย แล้วทำเค้กน้ำผึ้ง ป๊อปปี้ ป๊อปปี้ ดอกไม้สีเหลืองนี่น่ารักจัง เอาไปทำพวงมาลัยกันเถอะ แล้วใบไม้พวกนี้เราเอาไปทำป้าย เขียนว่าสุขสันต์วันเกิดปุ๊กปิ๊กได้เลย สวัสดีมดน้อยๆ พวกเธอกำลังทำอะไรกันหรอ เรากำลังจัดงานวันเกิดให้เพื่อนจ้า งั้นฉันจะช่วยพัดกลิ่นดอกไม้ให้อบอวลรอบๆรังของเธอเอง โมโม่กับป๊อปปี้เดินไปถึงโคนต้นไม้ใหญ่ พวกเขาพบหยดน้ำค้างใสวาวเหมือนแก้ว นี่แหละน้ำดื่มวันเกิดฉันเลิศ เหลือแค่ของหวานแล้ว เราไปดูแถวบ้านมนุษย์เพื่อมีขนมบ้าง เจอแล้วขนมปังหวาน อะอะอะใครมาแอบเอาน้ำผึ้งของเรา ขอโทษนะ เราอยากได้หยดเล็กๆทำเค้กวันเกิดให้เพื่อนน่ะ ถ้าอย่างนั้น เอาไปเลยหยดใหญ่หนึ่งหยด สุขสันต์วันเกิดให้เพื่อนเจ้าด้วยนะ กลับมาที่รังมด ทั้งสองช่วยกันทำเค้กน้ำผึ้งเล็กๆ ตกแต่งด้วยดอกไม้จิ๋ว เสร็จแล้วปิดทางเข้าให้มืดๆเหมือนปิดไฟเลยนะ ทำไมโม่จัง โมโม่ ป๊อปปี้ อยู่ไหนกันเนี่ย สุขสันต์วันเกิดปุ๊กปิ๊ก ว้าว นี่พวกเธอทำให้เราจริงๆหรอ ขอบใจมากเลยเพื่อนรัก ทั้งสามนั่งล้อมเค้กน้ำผึ้งเล็กๆ แบ่งขนมปัง จิบน้ำค้างเย็นๆ หัวเราะกันอย่างมีความสุข ถึงงานเลี้ยงจะเล็ก แต่เต็มไปด้วยใจเพื่อนนะ เราจะเป็นเพื่อนรักกันไปตลอดเลย นี่เป็นวันเกิดที่ดีที่สุดในชีวิตเราเลย มิตรภาพไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แค่หัวใจเล็กๆ ที่คิดถึงกัน ก็ทำให้ทุกวันพิเศษได้
มดน้อยๆเดินไปเดินไปไปจัดงานวันเกิดให้เพื่อนเรา ยิ้มกว้างๆร้องเพลงเบาๆแสงแดดเช้าอบอุ่นหัวใจ สุขสันต์วันเกิด เราจะร้องและเต้นด้วยกันสุขสันต์วันเกิด เพื่อนมดน้อยสุขใจ เก็บดอกไม้น้ำค้างวาวใสหาขนมหวานจากบ้านไกลๆยกน้ำพึ่งหยดใหญ่ไปจัดเค้กไว้เพื่อนดีใจ สุขสันต์วันเกิด เราจะร้องและเต้นด้วยกันสุขสันต์วันเกิด เพื่อนมดน้อยสุขใจ จับมือกันหัวเราะดัง มิตรภาพของเรายังยืนยาวทุกวันเกิดจะมีเพื่อนอยู่เคียงข้างเราเสมอ สุขสันต์วันเกิด เราจะร้องและเต้นด้วยกันสุขสันต์วันเกิด เพื่อนน้อยน้อยสุขใจ สุขสันต์วันเกิด เราจะร้องและเต้นด้วยกันสุขสันต์วันเกิด เพื่อนน้อยน้อยสุขใจ เก็บดอกไม้น้ำข้าวเอาใส่หาขนมหวานจากบ้านใกล้ๆยกน้ำพึ่งหยดใหญ่ไปจัดเค้กไว้เพื่อนดีใจ สุขสันต์วันเกิด เราจะร้องและเต้นด้วยกันสุขสันต์วันเกิด เพื่อนน้อยน้อยสุขใจ จับมือกันหัวเราะดัง มิตรภาพของเรายังยืนยาวทุกวันเกิดจะมีเพื่อนอยู่เคียงข้างเราเสมอ สุขสันต์วันเกิด เราจะร้องและเต้นด้วยกันสุขสันต์วันเกิด เพื่อนน้อยน้อยสุขใจ